ใส่ทองด้วยฮะรวยจังอะ ใจเย็นใจเย็นใจ <laughs> ไปด้วยเลย มา <laughs> กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Roblox แต่แมป ไม่ใช่แล้วนะครับ โอ้โห อ่ะวันนี้เราออกมาจากแมป Blox Fruits กันหน่อยนะครับ <laughs> เนื่องจากตอนนี้นะครับใกล้เลือกตั้งเข้าไปแล้วนะครับการเลือกตั้งก็จะเริ่มใน วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้นะครับจะตัดสินชะตาชีวิตประเทศนะครับสำหรับการเลือกผู้นำเข้ามาบริหารประเทศนะ หลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามผมหรือว่ายังไม่ได้ติดตามผมนะครับอาจจะมีสิทธิ์ที่จะสามารถเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้แล้วนะครับมีพรรคในใจกันหรือยังนะ <laughs> วันนี้อ่ะผมมาเลยเป็นหัวคะแนนธรรมชาติเลยนะครับตามชื่อคลิปเลยนะดูจากเสื้อก็รู้แล้วนะครับว่าพรรคไหนนะครับ <laughs> อุ้ยมีกระรอกด้วยนะ <laughs> นี่เห็นไหมครับเชื่อซื้อ ทุยนะครับเสื้อชัดเจนมากนะครับสำหรับพรรคก้าวไกลนะครับก้าวไปให้ไกลเลยนะครับพาประเทศไปให้ไกลที่สุดนะครับ นี่นะตั้งใจทำมากนะครับเสื้อตัวนี้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขากันเหมือนจะคุยกับผมหรือเปล่า <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปหาคะแนนเป็นหัวคะแนนธรรมชาติกันหน่อยครับวันนี้ เขา จะ <laughs> มีแต่คนฟังเพลงอะผมก็ไม่อยากรบกวนเขาว่าโอ้ เราต้องให้เกียรติเขานะครับแบบหนึ่งนะมีคนอื่นอีกไหมวะ โอ้โห อันนี้เป็นแมปของคนไทยนะครับเหมือนจะชื่อแมปว่าพักใจ อันนี้คนใหม่สวัสดีครับ นั่งอยู่คนเดียว ออกไปอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ ปลอบใจเราต้องไปปลอบใจเขาหน่อยครับ มาถึงประเด็นจริงเหรอคุณเศร้าเหรอครับเป็นอะไรอ่ะ อกหักหรือว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับระบายได้นะ ไหนๆก็มาในห้องนี้แล้ว หรือว่าอยากระบายไหมถ้าไม่อยากระบายหรือว่าอยากอยู่คนเดียวก็ได้ครับ <laughs> โอ้สงสารเขานะครับโอ้โหเป็นห้องพักใจนะ ไปโอ้ <laughs> ไล่เลยโทษครับโทษครับ โอ้ยพังไม่เป็นท่านะครับเออคนนี้คนนี้คนนี้เออ ตายแน่ผมว่าหัวคะแนนเราไป
สวัสดีครับโอ้ย ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติ
โอ้ย ใจเย็นครับใจเย็น <laughs> คนละภาคครับ
เพื่อเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติ เขียนหน้าเลยโอ้โห เอ้ยโลโก้ผิดนะเนี่ย
ไม่ใช่ ผิดยังไงอะครับ
โลโก้โลโก้ โลโก้ไม่ใช่สามเหลี่ยมนะ รวมไทยสร้างชาติ
ไม่ใช่รวมไทย <laughs> อันนี้ก้าวไกลนะครับ
ดูก็รู้ นะเห็นเขียนชัดๆเลยกันรวมไทยสร้างชาติ
ไม่ใช่เอ้ยอ่านยังไงนะ <laughs> อันนี้ไม่ทราบว่าเรามีสิทธิ์เลือกตั้งหรือยังครับ
เออไม่มีเขา
เอ้ย <laughs> ทำไม
เป็นได้แค่กองเชียร์ครับ
อ๋อตอนนี้ยังอายุไม่ถึงใช่ไหมครับ
เสียงคุ้นๆยัง
เอ้ยคุณยังไง
ไม่เสียงมันคุ้นๆ
ไม่คุ้นเอ้ย
เฮ้ยเสียงเหมือนยูทูบเบอร์เลย
ไม่ <laughs> ไม่ใช่หรอกครับไม่คือผมมาเป็นผมกะจะเป็นหัวคะแนนไงก็เลยมาสอบถามถ้าเกิดว่า
อีโมหรือเปล่า เฮ้ย
เรายังอายุไม่ถึงเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่แบบอยากให้บอกต่อครอบครัวอะไร
อันนี้เขตไหนเหรอครับ
อะไรนะครับ
อันนี้เขตไหนเหรอครับ
ก็ทุกเขตเลยครับเขตประจำของที่เราอยู่เลยก็ได้ครับสามารถ search ได้เลยว่าก้าวไกลอยู่พรรคไหนเอ้ยอยู่หมายเลขไหนอะไรอย่างงี้แต่ว่าพรรคใหญ่ก็คือ
มาพี่มาเลือกตั้งเขตไหนครับ
เราเลือกประจำเขตได้เลยครับแต่ว่าพรรคใหญ่ก็คือเบอร์31แค่นี้แหละครับกาชื่อพรรคได้เลยมันจะมี2ใบไงครับเวลาเข้าไปกาก็คือเลือกสสเขตแล้วก็เลือกพรรค
เออเพลงนี้ก็คือลุงตู่อยู่ไหนใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> เราเอาหาซะแล้วไง แล้ววันนี้มา
เฮ้ยผม
อืม
พิธาอยู่ไหนพิธาอยู่ไหน
อะไรนะครับ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่ก้าวไกลนั่นเอง
เฮ้ย เราแต่งเพลงเป็นนะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> แล้วนี่พอจะทราบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพรรคก้าวไกลบ้างไหมครับ
อืมทราบนิดนึงครับ
อ๋อมุมมองเราเป็นยังไงครับเกี่ยวกับพรรคนี้
แล้วผมไม่ซีเรียสผมไม่ได้มองอะไรครับผมเป็น ผมไม่ได้ เออ
อ๋อแล้ว อย่างนี้คือ เราชื่นชอบพรรคไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก้าวไกลนั่นแหละครับนั่นแหละดีสุดแล้ว
อ๋อโอเคครับ
จะให้ลงอยู่ต่ออีก4 ปีผมก็ไม่เอาหรอก
<laughs> ชัดเจนมากครับพรรคก้าวไกลเขาแน่นอนอยู่แล้วครับถ้ามีเขาจะต้องไม่มีลุง
ก้าวสั้นครับ
กับนะ ไกลๆ
ผมเลือกก้าวสั้น
ไกลๆสิเราต้องก้าวไปไกลๆเลยพาประเทศไปให้ไกลที่สุด
พี่เทียมกับพี่ลุกครับ
อะ อะไรนะครับ
อุ้ย พี่ไม่รู้จักเหรอครับพรรคก้าวสั้น
อ๋อก้าว เคยเห็นครับเคยเห็น เขาหน้าเหมือนมากเลย
แล้วอันนี้คือพี่มา มาเป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาติใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ พูดถึงก้าวไกลไปรวมไทยเฉยเลย นี่ชื่อเสื้อเขาบอกเลย
ไม่เผื่อพี่ใส่เสื้อเฉยๆไงครับ
โอ้โห ไม่ได้สิอย่างนั้นอ่ะใส่เสื้อคนอื่นไปหาเสียงอีกพรรคได้ไง
ขนาดคนที่เขาไปประกาศเสียงให้ลุงตู่เขายังเลือกอย่างอื่นเลย
อ๋อ
เขามีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างอื่นได้
<laughs> เราต้องชัดเจนไงครับต้องเลือกก้าวไกลเท่านั้นนะ
แต่ไม่เสียงพี่มันคุ้นๆอยู่ดีอ่ะพี่
คุณยังไง
พี่ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> แล้ววันนี้คือเป็นแมปของคนไทยหรือเปล่าครับอันนี้ถามเกี่ยวกับแมป
ผมคิดว่าน่าเป็นแบบเขมรนะครับ
อ่ะจริงเหรอแล้วทำไมใส่ชื่อแบบชื่อ
ไม่จริงครับ
<laughs> อันนี้คือแมปของคนไทยเลยใช่ไหมครับ
ผมคิดว่านะครับ
อ๋อแล้วคือเรา มาพักใจเหรอครับหรือว่ามาหาใคร
ผมมานั่งเล่นเฉยๆครับไม่มีอะไรทำครับ
อ๋อ
แบบอื่นก็น่าเบื่อครับเกมอื่นก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
มาคลายเครียดนะ
ใช่ครับ
แต่เขาทำสวยนะเมื่อกี้ลงน้ำไปก็โอ้โหทำดีมากเลยแบบนี้ โอเค
พี่เคยมาเล่นก่อนอัปเดตไหมครับ
ก่อนอัปเดต
ก่อนที่มันจะเป็นแบบนี้ครับที่มันจะเป็นคลองคลองนิดนึงเป็นคลอง
อ๋อไม่เลยครับอันหมายถึงแมปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแมป
อืม
อันนี้เพิ่งเข้ามาเลยครับ
นี่มัน อ๋อโอเคครับ
เพิ่งเข้ามาเลยโอ้โหเห็นมันเป็นชื่อไทยก็เลยลองเข้ามาดู
อุ้ย
เผื่อจะได้ คะแนนเยอะนะ
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
อุ้ยบอกอายุเลยเหรอเอาเป็นว่า
เฮ้ย ก็คือยังไงคือพี่ก็มีสิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหมครับ
<laughs> มีครับผม เลือกไปแล้วเลือกไปแล้ว
อุ้ย เลือกรวมไทยสร้างชาติเหรอครับ
<laughs> พรรคก้าวไกลสิ <laughs> อ่ะโอเคงั้นผมฝากด้วยนะครับฝากบอกพี่บอกน้องบอกคนรู้จักก็ได้คนที่มีเขาคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ได้14นี้อย่าลืม31ก้าวไกล หรือว่า2ใบเลยยิ่งดี
ไปไหนครับใบแดงกับใบเหลืองนะครับ
ไม่ใช่ <laughs> ใบเขียวกับใบม่วง โอเคนะขอบคุณมากนะครับที่แบบ <laughs> ร่วมคุยด้วยกัน <laughs> ฝากด้วยนะครับก้าวไกลครับขอบคุณมากครับ
ไม่ว่าไม่ว่า
<laughs> ได้เลยครับหนึ่งหัวคะแนน เขาไม่เปิดไมค์กันเลยอ่ะ ขอหาหัวคะแนนอีกสัก 2-3 คนนะครับ หัวคะแนนเพิ่ม
อันนี้พี่ไม่ยกรถมาด้วยเหรอเลยเหรอครับ แบบว่า
<laughs> ไม่มีจอดไว้ข้างหน้าครับไม่ได้เอาเข้ามา <laughs> สวัสดีครับ
ดีครับพี่
สวัสดีครับผม โอ้ตัวเล็กน่ารักเลยอะไรอยู่บนหัวครับน่ะ
ขนมขนม
โอ้กินได้ไหมเนี่ย <laughs> กินได้อยู่
กินได้พี่โอ้พี่พรรคก้าวไกลไป
เฮ้ยรู้จักด้วยเหรอ
ก้าวไกลนี่
โอ้ ฮะ <laughs> อะไรนะครับเสียงเราไม่
พี่มาทำ
นี่ไงพี่มาหาเสียง <laughs> อันนี้ไม่ทราบว่าเราสามารถเลือกตั้งได้หรือยังครับตอนนี้
ยัง
ยังใช่ไหมอายุ
ยังไม่ถึง
อ๋อ ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเนี่ย พี่ฝากได้ไหม <laughs> ฝากเป็นหัวคะแนนธรรมชาติซะหน่อย นะครับคือพอจะทราบไหมว่าที่บ้านเนี่ยของเราเนี่ยเลือกพรรคอะไรกัน
ไม่ทราบไม่รู้
อ๋อยังไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมนี่มันจะใกล้เลือกตั้งแล้วนะลองคุยดูก็ได้นะ เราชอบไหมเราชื่นชอบไหมพรรคก้าวไกลพอได้ทราบข่าวบ้างไหม
พรรคอะไรจากแต่ก้าวไกล
โอ้ยคนรุ่นใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้ทำ พรรคไหนให้ตังค์เรียกมา
เดี๋ยว ไม่เอาสิเราไม่สนับสนุนสิ <laughs> นี่เลยเนี่ยใกล้ยิ่งใกล้เลือกตั้งอย่างนี้เรายิ่งต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องก็ได้เพราะว่าถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเขาแน่นอนละเขาจะยกเลิกเกณฑ์ทหารเราชอบไหมเราอยากเป็นทหารไหม
ไม่อยาก
นั่นแหละครับนี่เป็นเหตุผลสำคัญเลยว่า ทำไม ต้องยกเลิกเพราะว่าเนี่ยมันมีหลายคนที่เขาไม่ชื่นชอบแล้วก็ไม่อยากจะเป็นแต่ว่าต้องโดนบังคับไปเกณฑ์อย่างเงี้ย บางคนก็จะเสียเวลาเลยถ้าแบบจับได้ใบแดงขึ้นมาก็เสียเวลาไปหลายปีอย่างเงี้ย อันนี้เป็นหนึ่งนโยบายนะที่เขาเสนอมาเป็น นโยบายหลักๆที่ อยากจะแนะนำเลย สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้ มีสิทธิ์เลือกตั้งก็สามารถแจ้งครอบครัวหรือว่า ญาติพี่น้องให้สามารถพิจารณาว่านี่แหละ <laughs> น้องจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้แน่นอนนะครับ
โอ้พี่ที่นี่คนในพรรคก้าวไกลมาตัว หาเสียงกันในเกม
<laughs> ไม่มันมีทุกที่เลยครับแต่ว่าอย่างน้อยคือ พี่อยากเป็นหนึ่งใน หัวคะแนน <laughs> อยากให้คนเลือกอยากให้เขาลองเป็นดูอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่รู้แต่เคยเห็นแนวคิดเขา
ใช่แต่ถ้าเราอยากฟังหรือว่าอยากให้คนอื่น ฟังนโยบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวพวกเขาเองก็สามารถพิมพ์เลยนโยบายก้าวไกลมีชัดเจนมีบอกทุกอย่าง อินโฟกราฟิกสวยงามค้นหาง่าย จัดเลยครับ <laughs> นะยังไงพี่ฝากด้วยนะเป็นหัวคะแนนอีกฝ่ายให้พี่ด้วยนะ
แต่
พรรคก้าวไกลเบอร์31นี่ครับเลือก2ใบได้ยิ่งดีเลย
พี่เมื่อวานผมก็โดนแจกการ์ดไปแล้ว
แจกการ์ดเหรอของพรรคไหนเอ่ย
พรรคก้าวไกล
อ๋อ
31 22
โอเคถือว่าตอกย้ำไปอีกฝั่งหนึ่งกันแล้วกันนะ
เมื่อวานไปเดินตลาดมาแล้วไปยัด
เป็นใบปลิวเลยใช่ไหมอ๋อเดี๋ยว วันที่12นี้ก็เขาจะมีปราศรัยใหญ่นะเราสามารถเข้าไปฟังดูได้ มันจะมีไลฟ์สดอยู่แล้วล่ะนะ
อืมเออ
เยียผมเจอช่อง YouTube ละ โคตรโหด
เดี๋ยว
พี่
แน่นอน
ครับผม
พี่รู้จักพระอมตะปะ กี่ปีก็ไม่ตายสักที
อมตะกี่ปีก็ไม่ตาย อันนี้เราพูดถึงบุคคลหรือว่าพูดถึง
พักพัก
โอ้โห เสียงเหมือนขนาดนี้ใน YouTube
พูด พูดถึงอะไรนะครับ
พักพี่พักอะ
พรรคอมตะเหรอใช่ไหมพรรคอมตะใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้ไม่เคยได้ยิน
พรรคประยุทธ์เนี่ยพี่อยู่มาเก้า
อ๋อ
แปดเก้า
ไม่หรอกครับไม่มีอะไรอยู่ยืนยงหรอก อันนั้นคือเขามีกระบวนการที่ทำให้เขาอยู่มาถึงจุดนี้ได้ไง เราเห็นแต่เราทำอะไรไม่ได้ไงครับ อันนี้แหละเราถึงต้องแบบปรับเปลี่ยนระบบให้ใหม่หมดเลยหรือออกไปให้หมด
ไหนก็ดีอยู่ครับ
เอเสียง <laughs> เสียงเราขาดขาดแล้วแป๊บนึงครับเราพูดว่าอะไรนะ
ก็ดีอยู่ครับไมค์มันไม่ค่อยดี
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทุกอย่าง
จากเกมก็เป็นการมาคุยเรื่องพรรคก้าวไกล
<laughs>
แค่พี่ผมไปละ
โอเคครับฝากด้วยนะฝากด้วยนะ
ไปหา คนอื่นคุย ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเคลียร์ก่อนเฮ้ยสืบขนาดนี้เลยเหรอ
พี่เปิดเผยข้อมูลเอง
ใช่เหรอ
เอ้ยพี่อยู่ในกลุ่มของพี่ไง เนี่ยผมก็เลยรู้เลย
โอ้ลืม
อุ้ย
อุ้ยต้องแก้แล้วต้องแก้แล้วอย่างงี้ต้องแก้แล้ว
ไม่ทันแล้วพี่
<laughs> ไม่เดี๋ยวพี่ไปแก้ชื่อเลยลืมอ่ะโอ้ลืม นึกว่าแบบจะไม่มีใครเจอไงโอ้เรานี่ สายสืบปะเนี่ยนักสืบเลยเนี่ยอนาคต <laughs> เอ๊ะแต่เขาไม่เปิดไมค์กันเลยนะส่วนใหญ่อันนี้มี map แนะนำอีกไหมครับ map ของคนไทยอะไรเงี้ยที่แบบคนไทยอยู่เยอะๆมีไหม
แบบนี้แหละพี่ที่สุดแล้ว
มันไม่
The best เขาเปิดมากันเยอะสุดแล้ว
ซิตี้บ้านนา
โอ้ผมไปมาแล้วไม่ค่อยมีใครเปิดเลย
เหมือนคนไทยแต่
อ๋อมีชื่อซิตี้บ้านนาเหรอครับ
ไปใช่ไหม
แต่ว่ามันส่วนใหญ่เขาเป็นเด็กเป็นมันยังไม่ได้ยืนยันกันนะ
ก็คล้ายๆกับที่นี่เลยใช่ไหม
ไม่คล้ายครับใน
ไม่คล้ายนะ
ตรงนี้น่าจะผู้ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ
อ๋อ
ที่ต้องเขียนไปซิตี้บ้านนาง
อ๋อได้ได้ได้ครับ โอเค โอเคนะขอบคุณมากฝากด้วยนะพรรคก้าวไกล
โอ้พี่ฝากผมไปกี่รอบแล้ว
เอ้ยพี่ไม่ฝากช่อง
<laughs>
YouTube หน่อยเหรอครับ
เออ ไม่ต้องก็ได้ครับ
ฝากเลยฝากเลยฝากฝากฝาก ฝาก
อ่าโอ้โห น้อง
โอ้ยมี TikTok อีกโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มีให้ผมสืบเยอะนะเนี่ย
โอ้ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยช่องอะไร
น้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ก็ขึ้น1,000
น้องพิมพ์ไปแล้วโอ้โหย้ำอีก
sub แล้วเนี่ย มี Facebook อีกโอ้โห
พี่ไปหาตอน อ๋อตอนนี้เคยเห็นอยู่ ใน TikTok
ฮะ
เฮ้ย
มันถ่าย
คนดัง
ไม่ดังไม่ดัง
เป้งเป้งเป้งเลย
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพี่ถามชื่ออีกทีนะซิตี้บ้านนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปหาดู
โอ โอเคครับ
คนเยอะคนเยอะ
ได้ โอเคครับ โอเคขอบคุณมากนะที่มาคุยกันวันนี้อ่ะ
เออ พี่
ครับผม
พี่มาเล่นเฉยๆเหรอหรือมาอัดคลิปถามหน่อย
<laughs> ไหนๆเราก็รู้จักช่องแล้วนี่ <laughs> รอดูก็ได้ครับ
เออ โอ้โห พี่เบ่งเนี่ย
<laughs>
โอเคพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะโอเคทั้งคู่เลยนะ
ไปเลยพี่ ครับ
โอ้ย
ครับครับ
โอเคครับ
อ่า เอ้ยอย่าทำอะไรผมเลยใจเย็นใจเย็น ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย เข้ามาก็โดน โดนล่า อุ้ยแบบนี้ทำดีมากเลยนะครับโอ้โห เสร็จโอ้โหเดี๋ยว โอ้นี้รถหาเสียงเลยเหรอ อ้าวตื่นแล้วนะครับโอเคอ่ะ <laughs> โดนรับน้องแล้วนะครับเข้ามาเสร็จจากการเป็นหัวคะแนนในแมปของจุดพักใจนะครับวันนี้ก็แวะมาอีกแมปหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้เป็นแมปซิตี้บ้านนานะครับก็โอ้โห ออกแนว roleplay เลยนะ roleplay นะครับมีอาชีพให้เลือกด้วยนะครับ อันนี้ผมเลือกมาเป็นประชาชนนะครับ <laughs> จะหาคะแนนเพิ่มได้ไหมเนี่ยโอ้โห เอาจัดเลยครับแบบนี้ อุ้ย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  อุ้ยมีอาหารไทย โอ้10 บาทนะครับ <laughs> ผมมี45 บาท <laughs> โอ้ยน่าสนใจนะครับแบบนี้อุ้ยกลางวันแล้วเหรอ ฮัลโหลครับ <laughs> ไม่เปิดไมค์กันเลยเหรอ <laughs> ใช่อุ้ยรู้จักด้วยเหรอ <laughs> อันนี้ไม่ทราบว่าเราสามารถเลือกตั้งได้หรือยังเอ่ยมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งหรือยังเดี๋ยวเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะเดี๋ยวคุณครับ คุณก็ก้าวไกลนี่เฮ้ยโอ้โหเราพวกเดียวกันนะเนี่ย <laughs> เจอหัวคะแนนอีกคนแล้ว <laughs> เอ้านี่ก็ <laughs> เดี๋ยว โอ้โห เจอผู้ร่วมอุดมการณ์ โอ้ย ใส่ทองด้วยฮะรวยจังอะ ใจเย็นใจเย็นใจ <laughs> ไปด้วยเลย <laughs> จะรู้ ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ แต่ที่นี่เขาก็หาเสียงกันอยู่แล้วนะครับผมมาแล้วโอ้ โหเซอร์ไพรส์มากครับขอบคุณมากจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าสองคนนี้มาเห็นคลิปนี้ก็เดี๋ยวแม่ค้ามา สวัสดีครับแม่ค้าอย่าลืมนะครับ14นี้พรรคก้าวไกลของเรานะครับกาเบอร์31นี่ครับ สวัสดีครับคุณตำรวจ14นี้อย่าลืมนะครับ โอ้ดูครับนี้วัดบ้านนาโอ้โหทำสวยงามมากนะครับโอ้โหปรบมือเลยนะคนที่ทำแบบนี้ขึ้นมาเลยครับ คือเอาสกายเคียงประเทศมากเลยนะ โอ้โห โอเคโอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้โห เจอหัวคะแนนที่นี่ด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับประชาชนหน่อยนะครับ นั่งรถหาเสียงมา2 รอบแล้ว โอ้โห เซอร์ไพรส์นะครับถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะ มาเจอแบบหัวคะแนนจริงๆด้วยนะมีรถไอ้ด้วยนะครับ
อะไรนะ นี่มึงเอาเข็มกูไปสักให้แฟนมึงแล้วเหรอเนี่ย
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่คุณหมอปะเนี่ยนี่โรงพยาบาลปะเนี่ยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดแชทก่อนฮะสวัสดีครับ14นี้ผมฝากด้วยนะครับหมอ กาเบอร์31ด้วยครับ เลือกพรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลนะครับเพื่อประเทศเราจะได้ก้าวไกลและก้าวหน้าต่อไปนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อเปล่าครับแค่แบบอยาก จะมาโฆษณาเฉยๆครับ14นี้ฝากด้วยนะครับหมอเลือกเบอร์31พรรคก้าวไกลนะครับ เอามีคนเข้ามา ชากังเรา
โลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ
ชากังเรา มีอะไรให้ทำเยอะเลยนะโอ้โหที่นี่สุดยอดมากเลยครับ โอ้โหไม่ได้สำรวจทั้งหมดนะครับ นี่นะใครที่อยากเข้ามาเล่นเข้ามาได้เลยนะครับที่นี่โอ้โหสุดยอดครับ ถูกว่าถูกใจผมเลยนะแบบนี้มีควายด้วยโอ้โห ควายหรืออะไรวะเนี่ยมีแรดด้วยโอ้ควายนี่หว่า
ครับ
ใช่ก็
ท่านที่เดินผ่านไป
ชอบอ่ะชอบจริงนะดีไซน์สุดยอดมากนะครับเอาเอกลักษณ์ต่างๆนะครับที่เกิดในประเทศมาสร้างเป็นที่นี่นะครับ สุดยอดนะครับถูกใจถูกใจนะที่นี่ <laughs> มาเล่นกันได้เลยนะครับซิตี้บ้านนานะ อุ้ยนี่อะไรอ่ะอุ้ยของเโอ้โหของโบราณด้วยนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ very good นะ โอ้เดี๋ยวผมอยากเข้าไปดูที่วัดหน่อยนะครับเมื่อกี้ผ่านไปหลายรอบแล้ว โอ้ ใจเย็นใจเย็น คุณตำรวจจัดการเลยครับคุณตำรวจ เขาทำร้ายผมอ่ะ ตำรวจลุยเลยครับ โอ้โหนี่คือการโอ้โหจับกุมนะครับยังไงติดมุมแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับ เข้าคุกไปแล้วนะ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับคุณตำรวจ สุดยอดเลยครับ เบอร์31นะครับ วันที่14นี้ฝากด้วยนะครับทำงานดีมากนะครับคุณตำรวจที่นี่โอ้โหดูวัดกันหน่อยครับ ไม่ได้มารีวิวทั้งหมดนะครับใครอยากจะ มาเชิญชมนะครับมาดู <laughs> สาเล้ง 3 ล้อ <laughs> ขี่ได้ไหมขี่ได้ลองขี่ดิ อ้าว <laughs> มีรถแล้วล่ะเสกไอเทม โอ้มีเยอะแยะเลยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับนี่อยู่พระพุทธรูปสักการะแป๊บนึงเนี่ยเอ้า โอ้ข้างล่างก็มี พระใต้ดินนะครับ ไหว้ได้ไหม สักการะบูชาหน่อยนะครับ สาธุนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะ ขอให้พรรคก้าวไกลนะครับประสบความสำเร็จนะครับได้เข้ามาเป็นรัฐบาลด้วยเถิดนะครับ นะอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับตอนนี้ นะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีศาลาด้วยนะครับศาลาริมน้ำท่าเรือนะ ผมหิวหรือว่าเขาหิววะเนี่ย โอ้นี่นะ มารอพี่มาก <laughs> โอ้สุดยอดนะครับแบบนี้เดี๋ยวถ้าว่างกว่านี้เดี๋ยวผมจะแวะมาเล่นดูด้วยนะครับ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะครับที่นี่ นะ เดี๋ยวโอ้ขอปิดที่นี่เลยดีกว่านะครับ ไม่เอาไม่เอาอุ้ย มีพระด้วย โอ้ นมัสการครับหลวงพี่50ทำบุญครับผมจัดเลยครับ ครับผมขอให้ผลบุญในครั้งนี้ หนุนนำให้พรรคก้าวไกลประสบความสำเร็จได้เป็นรัฐบาล ด้วยเถิดนะครับ สาธุครับ <laughs> ผมกราบลาแล้วนะครับหลวงพี่ ทำบุญไป50 บาทเลยครับ โอ้ไม่สวดให้ผมเลยหลวงพี่ <laughs> อุ้ยตรงนี้มีจุดเหินด้วยนะครับโอ้โหสายซิ่งนะถูกใจกันหรือเปล่า อ่ะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาเป็นหัวคะแนนให้กับพรรคก้าวไกลนะครับในเกม Roblox นะครับของ map 2 map เลยนะจุดพักใจนะครับแล้วก็ City บ้านนานะครับคิดว่าเป็นคนไทยสร้างทั้ง2 map เลยนะใครที่อยากเล่นก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยก็เจอเลยนะครับผมส่วนใครที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะผมย้ำอีกทีนะครับ14 พฤษภาคมนี้ฝากด้วยนะครับพรรคก้าวไกลเบอร์ 31นะครับส่วนเบอร์เขตก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับทั้ง หน้าบอร์ดถ้าหากไม่มีก็พิมพ์หาได้เลยนะครับเขตของตัวเองนะฝากด้วยนะครับพรรคก้าวไกล ขอให้ได้เป็นรัฐบาลเขาจะได้มาดูแลพวกเราคนรุ่นใหม่และคนทุกรุ่นนะครับให้มีความเท่าเทียมและมีความเสมอภาคนะครับโอเคหากชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผม RKLUX นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นไงต่อนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเอาน้ำตื่นด้วยวะ <laughs> บ๊ายบาย Yeah.